สวัสดีครับ FC ครับ สำหรับคืนวันที่ 11 ก็ได้นอนหลับพักผ่อนกันเต็มที่กันหรือยังครับพี่น้องสำหรับแอดมินเองก็เต็มที่แล้วครับก็พอสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ 12 นะครับ น้องต้นข้าวก็มีคิว งานร้องเพลงนะครับ ตลาดศรีเมืองราชบุรีเด้อพี่น้อง ก็ไปให้กำลังใจน้องต้นข้าวกันได้นะครับ สำหรับแอดมินก็ รอชมทางไลฟ์สดอีกเช่นเคยนะครับ แอดมินก็เชื่อว่า FC หลายๆ คนก็ รอชมทางไลฟ์สดนี่แหละครับ ตอนนี้น้องต้นข้าวก็ไลฟ์สดทางช่องตัวเองด้วยนะครับ พี่น้องก็เข้าไปสนับสนุนน้องได้นะครับ ทางไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดน้องต้นข้าวนะครับ เป็นช่องของน้องต้นข้าวเองนะครับ ก็น่าจะเป็นสุปรียาชาแนลนะครับ ต้นข้าวสุปรียาชาแนลนะครับ พี่น้อง เขาไปให้กำลังใจน้องได้นะครับ พี่น้อง ส่วนวันที่ 13 นะครับ น้องต้นข้าวก็มี 2 งานนะครับ พี่น้อง ก็เป็นโชคสีฟาร์มนะครับ ไร่แตงทองบัตร 100 บาทนะครับ งานนี้เก็บบัตรเด้อพี่น้อง บัตร 100 บาทนะครับ ส่วนอีกงานหนึ่งก็ ชุมชนจีนแคระห้วยกระบอกอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับ พี่น้อง ก็คือวันที่ 13 นี่น้องวิ่ง 2 งานนะครับ เดี๋ยวเมื่อถึงวันเราแอดมินก็จะบอกวันเวลานะครับ สถานที่ให้ชัดเจนนะครับ ว่าน้องจะไปงานไหนก่อนนะครับ เวลาที่เท่าไหร่นะครับ พี่น้องรอชมครับ กดติดตามช่อง ข่าวชาวบ้านเอาไว้นะครับ พี่น้อง ส่วนวันที่ 14 นะครับ พี่น้อง เวลา 4 โมงเย็นนะครับ ตลาดเปิดท้ายจ่าแดงนะครับ วงเวียนโพหัก งานนี้ก็ขึ้นโปรแกรมไว้นานแล้วนะครับ ตลาดโพหักนะครับ พี่น้อง ขออภัยครับ วงเวียนโพหักนะครับ พี่น้อง ในงานหนึ่งนะครับก็เป็นงานของเดือนกันยาอีกเช่นกันนะครับ แต่เป็นวันที่ 23 นะครับ งานนี้เซอร์ไพรส์มากเลยนะครับ พี่น้อง น้องต้นข้าวจะได้พบกับ น้องไรอันกาดบัณฑิตนะครับ พี่น้อง ก็บอกเลยว่าน้องไรอันนี่ก็มีชื่อเสียงมาอย่างยาวนานแล้วครับ และติดน้องก็ได้มีงานทางทีวีเป็นประจำนะครับสำหรับน้องไรอันกาดบัณฑิต แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ พี่น้องไม่ว่าไปเล่นไปทำการแสดงที่ไหนนะครับน้องไรอันก็ได้มาลัยเยอะมากครับ พี่น้อง เป็นโอกาสดีมากเลยนะครับ ที่น้องไรอันก็จะได้ พบกับน้องต้นข้าวสุปรียานะครับ ในงานวัดท่ากระบือนะครับ วันที่ 23 กันยายนเด้อพี่น้องเด้อ งานนี้พลาดไม่ได้นะครับ ใครอยู่บริเวณใกล้เคียงก็อย่าพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ ถ้าแอดมินอยู่ไกลๆนี่แอดมินนี่ไม่พลาดเลยแหละครับ งานนี้ เขามีตั้งแต่วันที่ 22 ถึง 28 นะครับ พี่น้องเลยบอกเลยว่าภายใน 22 ถึง 28 นี่เขาจะมีศิลปินที่มีชื่อเสียงนะครับ แวะเวียนกันไป FC กันไม่ขาดสายนะครับ พี่น้อง ตั้งแต่วันที่ 22 นะครับ ก็จะได้พบกับลำไยไหทองคำนะครับ พี่น้อง ส่วนวันที่ 24 นะครับ พี่น้องก็จะได้เจอกับ บ่าววีนะครับ พี่น้อง บ่าววี ส่วนวันที่ 26 นะครับ พี่น้องก็จะได้เจอกับ มินตาอินทิรานะครับ พี่น้อง วันที่ 27 ก็จะมารีวันน่านะครับ ส่วนวันที่ 28 ก็ดาอินโดฟินนะครับ แอดมินก็ เป็น FC ของดาอินโดฟินนะครับ ในยุคสมัยหนึ่งนะครับ แต่ทุกวันนี้ก็ติดตามอยู่นะครับ แอดมินก็ชอบเสียงของดาอินโดฟินมากนะครับโอ้โหมีพลังเยอะมากเลยนะครับแล้วเสียงก็แปลกด้วย แอดมินก็ ชอบอยู่คนนี้แหละครับ ก็ติดตามอยู่เหมือนกันนะครับ ดาอินโดฟินก็รู้สึกว่า น่าจะเป็นนักร้องอิสระนะครับ ในตอนนี้ก็คงจะหมดสัญญาจากแกรมมี่ไปหลายปีแล้วนะครับ แต่แอดมินก็ยังชอบยังติดตามอยู่นะครับ พี่น้องถึงแม้ว่าข่าวสารจะ ไม่มากเหมือนสมัยเมื่อก่อนนะครับ ส่วนอีกงานหนึ่งนะครับ พี่น้องก็เป็นเดือนตุลานะครับ ก็เป็นงานใหญ่เลยนะครับ โรงเรียนนิคมสร้างตนเองจังหวัดระยองนะครับ บัตร100 บาทนะครับ งานนี้ก็จะเป็นรวมศิลปินรุ่นเล็กนะครับ ก็มีจอยโสรยา น้องเกตต้นหอมน้องทีนะครับ แล้วก็มีน้องต้นข้าวนะครับ งานนี้ก็เป็นงานการกุศลนะครับ สนับสนุนทุนการศึกษานะครับ พี่น้อง งานนี้ก็น่าไปให้กำลังใจศิลปินรุ่นเด็กๆนะครับ พี่น้อง ตลาดเช็คอินนะครับ 12.5 นิคมพัฒนาซอย 12 สาย 13 ตำบลพนานิคม อำเภอนิคมพัฒนานะครับ จังหวัดระยองเด้อพี่น้อง ก็คือเป็นงานจัดขึ้นมาเพื่อสนับสนุนการศึกษานะครับ ของเด็กๆนี่แหละครับ น้องจอยโสรยา น้องเกตน้องต้นหอม น้องที ก็เป็นนักร้องรุ่นเด็กๆ ก็น่าจะเป็นรุ่นน้องของน้องต้นข้าวอีกนะครับ พี่น้อง งานนี้ก็ไปให้กำลังใจลูกๆหลานๆของเรานะครับ ใครที่ชอบเสียงเพลง ก็ไปให้กำลังใจน้อง น้องๆเหล่านี้กันได้นะครับ พี่น้องเลย แอดมินก็ได้เลื่อนไปเจอคลิปคลิปหนึ่งนะครับ ของ ลูกนกสุภาพรนะครับ ซึ่ง ก็เป็น ต้นฉบับ ที่ร้องเพลง คุณลำไยนะครับ ก็ได้พูดถึง น้องต้นข้าวนะครับ ก็คือเชิญชวนให้ทุกคนนะครับ ให้การสนับสนุนน้องต้นข้าวนะครับพี่น้องแม้แต่ลูกนกสุภาพรเองก็ ให้กำลังใจน้องต้นข้าวอีกเช่นกันนะครับแอดมินก็นำคลิปของลูกนกสุภาพรมาให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับว่าลูกนกสุภาพรได้พูดถึงน้องต้นข้าวแบบไหนครับพี่น้อง ไปชมกันเลยนะครับพี่น้อง
ช่วยกันผลักดัน ช่วยกันผลักดัน น้องต้นข้าว ให้ไปนานๆให้เป็นนักร้องลูกทุ่ง ที่สุดเลยอ่ะมันตอนเนี้ย เขาน้องเขาสุดแล้วล่ะด้วยเสียงด้วย ให้น้องเขาทำให้น้องเขาทำตั้งแต่วันแรกนึกถึงวันแรก นึกถึงวันแรกเข้าไว้ ถึงแม้มันจะเหนื่อยแค่ไหนหรืออะไรก็นึกถึงวันแรกเข้าไว้ ทำวันแรก ไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไร เราเกิดจากวันแรก เรายึดตรงนั้น มันจะมีมาอะไรเงี้ย ไม่ต้องเดี๋ยวน้องจะเจออะไรเยอะอย่างสมมุติว่า สมมุติว่า นกเล่นกับน้องหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดน้องมาแบบมอง อะไรเงี้ยมองแบบสายตาแบบเล่นกันเหมือนตาขวางอะไรเงี้ยนั่นแหละแล้วคนจะจับประเด็นไปละ เดี๋ยวนี้ดังแล้วเป็นอย่างนั้นดังแล้วเป็นอย่างนี้นะอะไรเงี้ยนั่นน่ะ แต่จริงๆมันไม่ได้มีอะไรเลยมันก็คือธรรมดาของที่เราแหละ มันจะต้องมีอีกเยอะค่ะ จริงน้องจะต้องเจออีกเยอะ แต่จริงๆอะน้องก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ นี่ความคิดของคน เพราะฉะนั้นทุกคนแหละ ทุกคนนะทุกคนช่วยอุ้มชูน้อง นะให้น้องอยู่ในวงการลูกทุ่งเป็นอันดับหนึ่งไปเลยแบบ ทีนี้ตอนนี้เขาก็เป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วแหละ คืออย่างสมมุติว่าลายเส้นของคนแต่ละคนอย่างคุณตั๊กแตนเขาก็คือคุณตั๊กแตนก็ไม่มีใครมาทำอะไรเขาได้พี่สุนารีเขาก็คือพี่สุนารีถูกไหมฮะพี่ดาวมายุรีเขาก็คือพี่ดาวมายุรี มันไม่มีใครแทนใครได้แล้วไม่มีใครจะไปลบใครได้ ใช่ไหม อย่างพี่เอกราชเขาก็คือพี่เอกราชอย่างเงี้ย คือลายเส้นของแต่ละคนน่ะ หนูเข้าใจหนูแต่อย่าให้หนูพูดเยอะเดี๋ยวดราม่ามาลงก็หนูอีก <laughs> เพราะไอ้นี่ปากชอบพูดตรงๆเจอมาเยอะรู้หมดแหละ แต่บอกให้น้องต้นข้าวอดทนอดทนยิ้มเข้าไว้ลูกบอกยิ้มยิ้มเข้าไว้ลูกถึงจะเหนื่อยแค่ไหนอะยิ้ม สิ่งที่รักษาใจเราได้ ก็คือแฟนเพลง น้องน่ารักใช่ น้องน่ารัก น้องเขาน่ารักเขามีความเป็นเด็กวัยรุ่นนะเนาะสมัยนี้นะเขามีความแบบ เป็นตัวของตัวเองเขานั่นแหละ บอกให้น้องไม่ต้อง
คำพูดดีๆของศิลปิน รุ่น แม่นะครับสำหรับน้องต้นข้าวสุปรียานะครับ แอดมินก็ให้กำลังใจน้องนะครับ ก็ให้กำลังใจน้องต้นข้าวนะครับ ให้ต่อสู้ต่อไป ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยขนาดไหนก็ต้องยิ้มนะครับ ก็เหมือนกับ ลูกนกสุภาพรได้พูดถึงน้องต้นข้าวที่ผ่านมานี่แหละครับ พี่น้อง ครับสำหรับท้ายนี้แอดมินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ ก็คือระยะนี้ก็มีหลายๆช่องนะครับ ก็เป็นช่องใหญ่กว่าช่องแอดมินนะครับ ก็ได้หันมาทำข่าวกับน้องต้นข้าวเหมือนกันนะครับ ก็มีหลายๆทำให้ช่องแอดมินดู drop ลงไปนะครับ เยอะเลยแหละพี่น้องเอ้ย ก็ฝาก FC นะครับ ช่วยกดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ พี่น้อง